เรากำลังอยู่ในปฏิบัติการที่ผมเรียกว่าเหมือนกับพาทุกท่านที่ดูอยู่เข้ายิมนะครับแต่ไม่ใช่ยิมที่แบบเล่นกล้ามแขนเล่นกล้ามหน้าอกอะไรแบบนี้นะเป็นยิมที่เล่นกล้ามสมองนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยกล้ามสมองทางคณิตศาสตร์แข็งแกร่งขึ้นพอจะไปขึ้นชกในสังเวียนกพ.รวมถึงมันใช้สนามอื่นได้ด้วยนะอย่างเช่นพวกคุณครูผู้ช่วยก็ชอบออกแนวแบบที่ผมเอามาติวเนี่ยแหละนะครับรวมไปถึงกทม.ที่กำลังฮอตฮิตนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็อย่างเช่นท้องถิ่นนะครับแต่ท้องถิ่นก็ณวันที่อัดก็เพิ่งสอบไปไม่เท่าไหร่นะแต่แนวข้อสอบก็ออกมาประมาณนี้นะครับตอนที่ผ่านมานะครับมันก็เนี่ยจะถามผมรวมโจทย์ข้อสอบจริงของกพ.ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องถ้าขายราคาเท่านี้ได้กำไรเปอร์เซ็นต์เท่านี้จะมีวิธีคิดแบบไหนเราก็มาต่อเลยครับข้อนี้จะเริ่ม ยากขึ้นมานิดนึงนะไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นข้อสอบกพ.ปี 63 รอบปักหลังนะครับรอบมันจะมีการสอบเก็บตกนะถ้าเลื่อนไปก่อนหน้านั้นปี 63 รอบปกติจะเป็นข้อนี้นะครับจะเป็นข้อนี้มันจะยากกว่านิดนึงเองตรงที่เขาไม่บอกราคาเต็มมาถ้าเปรียบเทียบนะโจทย์ที่ง่ายกว่าคือจะบอกราคาเต็มมาแต่ข้อนี้ลองอ่านดูดีๆติดป้ายนะครับโดยคิดเขาไม่บอกว่าติดป้ายไว้เท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าไอ้ที่ติดป้ายไว้เนี่ยได้กำไร 40% แล้วถ้าลด 10% จะได้กำไรประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มันก็พลิกแพงหน่อยเดียวเอง นะครับ อ่ะเรามาทำวิธีทำข้อสอบแบบนี้ต้องตีความทีละตอนของมันนะติดป้ายอาหารเสริมโดยคิดกำไร 40% คุณตีความได้ว่ายังไงกำไร 40% ก็คือทุน สมมุติ เวลาเห็น 40% เนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าให้คิดว่ามันคือ40ส่วนร้อยไง นะ40ส่วนร้อยมันหมายถึงอะไรวะมันหมายถึงถ้าให้ทุนเป็นร้อย ให้ทุนเป็นร้อย กำไรมันจะต้องขายเท่าไหร่ถึงได้กำไร 40% ราคาขายมันต้องเท่าไหร่ถึงได้กำไร 40% ราคาขายมันก็ต้องเป็น100บวกด้วย40ถูกไหม ก็ต้องเป็น100บวกด้วย40มันถึงจะกลายเป็น มันถึงนี่เครื่องหมายบวกนะเดี๋ยวดูใน YouTube ดูใน เดี๋ยวนึกว่าเป็นเครื่องหมายหารเครื่องหมายบวกนะครับเท่ากับ140นะ เหมือนกับคุณมีเงิน ลงทุน100บาทอะแล้วขายของ120บาทก็เท่ากับกำไร 20% มีทุน100บาทขายของ200บาทเลย2เท่าอ่ะ ก็เท่ากับกำไร 100% นะครับทีนี้โจทย์เขาบอกว่าได้กำไร 40% ก็แสดงว่าสมมุตินะถ้ามีทุน100บาทฉันก็ขายไป100บวก40แสดงว่าบวกกำไรไปอีก40บาทเป็น140ทีนี้เขาบอกว่า ลดราคานะอ่านท่อนต่อมาลดราคาให้ลูกค้า 10% ลดราคาให้ 10% ลดก็คืออะไรครับลบอะไรครับ140นะ 10% คืออะไรล่ะก็คือ10ส่วนร้อย ถึงไหมเห็น 10% ปั๊บให้คิดถึง10ส่วนร้อยเลยอย่างเงี้ย นะครับ มันก็คืออะไร0ตรงนี้ตัดกัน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 มันก็คือลบ14บาทนั่นเองมันก็คือลบไป14บาทนะฮะเท่ากับเท่าไหร่น่าจะคิดเลขในใจได้นะระดับนี้ 126ถูกไหม126นะครับเนี่ย4บวก6ทดไว้1นะครับ1บวก2เท่ากับ3ทดไว้1เป็น4นะฮะก็เท่ากับ ราคาที่ขายจริงๆนะครับ อันนี้ราคาขายแบบแปะป้าย แต่ไปลดให้เขาอีกนะครับเขาต่อรองราคาเราก็ลดราคาให้เขานะครับแล้วขายไปจริงๆ126ได้คำตอบแล้วไม่ต้องคิดต่อแล้วครับดูถ้าทุน100 บาทเนี่ยแล้วคุณขายไป140 บาท ได้กำไร 40% ทีนี้ถ้าทุน100 บาทแล้วขายไป126 บาทได้กำไรกี่บาทตอบ ก็คือ 26% ไงก็จบแล้วคิดแค่นี้เองนะครับ มันก็ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงตรงที่เขาไม่บอกราคามาแต่ถ้าเราติวข้อนี้แล้วข้อนี้แล้วข้อนี้ประยุกต์เพิ่มเติมนิดเดียวครับคือสมมุติว่าถ้ามันเป็น100 บาทเป็นทุนน่ะแล้วโจทย์เขาบอกว่ากำไร 40% แบบนี้ถือว่ามันจะต้องขายประมาณกี่บาทเราก็สมมุติไปเลยก็คือ 140แล้วเขาบอกว่าลดอีก ลดจากป้ายที่แปะราคาไว้ฮะ 10% นะครับเราก็หาซิว่าสุดท้ายแล้วมันขายไปกี่บาท นะฮะขายไปเท่านี้บาทนะครับก็ลองมาดูว่าถ้าทุน100แล้วขายไป126ก็เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 26% จะว่าง่ายก็ได้นะข้อนี้แต่สำหรับคนที่ลืมไปแล้วอ่ะเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับก็กลับไปทบทวนตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ข้อ7เลยนะ8 9แล้วพอมาข้อ10เนี้ยมันก็จะเริ่มทวีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพอไปวันพรุ่งนี้นะตอนต่อไปเราจะไปดูกันเรื่องตารางและเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละแต่เอาไปถามในรูปแบบตารางมันยังคงเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเวลาคุณดูมันจะเหมือนดูซีรีส์เกาหลี ทุกตอนมันจะต่อเนื่องกันนะครับไปดูตอนต่อไปได้เลยนะครับในวันหน้านะสำหรับคนที่ดูย้อนหลังก็ดูยาวได้เลยนะจะเริ่มไม่ยาวมากแล้วเพราะว่าพอพื้นฐานเริ่มดีก็5 นาที6 นาที7 นาทีก็จะเริ่มทำได้แล้วนะครับ